แล้วถ้ามีหนทางใดที่ทำให้เจ้าจะมีรอยยิ้มขึ้นมาบ้างบอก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 พี่พี่จะจัดให้เลย
จริงเหรอพระเจ้าค่ะ
พูดจริงสิ
หนทางมีนะพระเจ้าค่ะ
เออคือว่าหนทางมันก็มีเพคะแต่ว่าเดี๋ยวพี่ไปโรงแรมก่อนไหมเพคะ
ฮะไม่ต้องโรงแรมหลังโรงลิเกเนี่ยก็ได้
โอ้ได้เลยเพคะ
พี่ชอบพี่
หนทางอ่ะมันก็มีเพคะแต่ว่าหม่อมฉันไม่กล้าจะขอกลัวว่ามันจะมากเกินไปเพคะ
เว้นไว้แค่ดาวกับเดือนเท่านั้นที่พี่ให้เจ้าไม่ได้
จริงเหรอเพคะ
สิ่งที่เจ้าจะทูลขอในลงว่ามาสิ
คือว่าถ้าหากว่าเสด็จพี่เนี่ยไม่อยากให้ใครว่าหม่อมฉันว่าเป็นพวกเฉลยเสด็จพี่ก็เซ็นใบเวรเมืองคืนพม่าใต้กับหม่อม
โอ้โถ โถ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 ได้ไหมพระเจ้าค่ะ
อืม
ได้ไหมพระเจ้าค่ะ
ได้สิ
อ๋อนี่ใบเวรมึงก็บอกเผอิญเตรียมมานี่นี่นี่พระเจ้าค่ะ
แล้วไหนเล่าใบเวรเมือง อ้าวแสดงนี่ เตรียมกันไว้แล้วเหรอ
เออเตรียมกันมาแล้วไอ้ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่พระเจ้าค่ะก็บอก
ยังไม่ได้เจอกันเลยสงสัย
เผอิญพระเจ้าค่ะเผอิญติดไม้ติดมือมาด้วยนะพระเจ้าค่ะเอาแค่ลายเซ็นพระองค์ก็พอนะพระเจ้าค่ะ
แค่ลายเซ็น
ยับยับมากนะไปเป็นเมืองเนี่ย
ลงพระหัตถ์
พรีพรี
มักง่ายยับมาก
ปลดปล่อยอิสรภาพไม่ให้เป็น
พระเจ้าค่ะ
เพคะ
เมืองขึ้นหรือว่าเมืองเฉลย
เพคะ
เรื่องแค่นี้เองทำไมพี่จะให้ไม่ได้
ขอพระทัยเสร็จพี่แม่
เรียบร้อยเมียกูเป็นเมียกูเป็น
พระจึงเซ็น ใบเวรเมืองจะได้ สิ้นเรื่องกันเสียที
เมียกูเป็นเมียกูแจ๋วเปล่า
ให้กับเมียรักเนอสุภาวดี นะ
เลยพระเจ้าค่ะ
ไม่ยอดยาใจยัง
ราชครูมัคยอ เห็นลายเซ็นของมินมหาราชา
เซ็นเลย
จึงคว้าแผ่นทองออกจากพระหัตถ์ทั้งสองข้าง
เซ็นเลย
เอ๊ะ
มัคยอจึงเอ่ยขึ้นว่า
ช้าก่อนพระพระองค์ องค์จอมกษัตริย์มินมหาราชา พระองค์ท่านกำลังจะทำอะไรกันพะยะค่ะ
กำลังจะเซ็นใบเวรเมือง ให้แผ่นดินของพม่าใต้ เป็นอิสรภาพ
พระองค์กำลังจะเซ็นใบเวรเมืองคืน
ถูกต้อง
ให้กับแผ่นดินพม่าใต้ กระหม่อมขอถามพระองค์สักนิดหนึ่งเถิด ทำไมกันเล่าพระองค์ถึงไม่ไต่ตองดู ว่ากว่าเราจะได้แผ่นดินพม่าใต้มาเป็นเมืองขึ้น เราทหารหารภายในเมืองพม่าเหนือนั้น ต้องล้มตายเป็นจำนวนมาก การที่พระองค์นั้น จะเซ็นใบเวรเมืองคืนให้ โดยหน้าตาเฉยอย่างนี้ ก็กระหม่อมคิดว่ามันไม่เหมาะไม่ควรพะยะค่ะ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระองค์ ขอเดชะทรงได้โปรดเอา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 นี่นี่นี่ก็ผมเข้าใจผิดไปใหญ่หรือเปล่าพระเจ้าค่ะก็ผมอยากจะรู้ว่าพระองค์เนี่ยหรือน้องพระองค์เป็นเจ้ากันแน่ใครเป็นเจ้าในแผ่นดินนี้กันแน่และจะมีอำนาจเหลือเกินนะพระเจ้าค่ะ
แม่ แม่แม่แม่ ช่างกล้าสามารถ ใช้วาจาสั่งสอนผู้นำประเทศเช่นครั้ง
ช้าก่อนพระยาพระองค์ ถ้าเกิดว่า องค์จอมกษัตริย์นินมหาราชานั้น อยากจะทำตามประสงค์ของพระองค์นั้นเซ็นใบเวรเมืองคืนให้ ท่านอยากได้มากใช่ไหมเล่า
อยากได้สิพระเจ้าค่ะ
ทำไมเดี๋ยวพี่กระหือรือขนาดนี้เพคะ
อยากได้มาก
โอ้โห
ได้ไหมคะเดี๋ยวก้าวกระหม่อมจะให้
บอกแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดา
ราชครูมัคยอจึงฉีกแผ่นทอง
จึง
ของสุรติ
โอ้โห
เสด็จพี่ ตบหน้าก้าวกระหม่อมทำไมพะยะค่ะ
พระองค์พระเจ้าค่ะ
ไม่เพียงแค่ตบหน้า ถ้ากูไม่เห็นกับความดิบความดีเมื่อครั้งอดีต ออกลบเคียงบ่าเคียงไหลกับกูร้อยครั้งพันครั้ง กูตัดหัวมึงไปแล้ว
ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระองค์ นี่มันเป็นแผ่นดินพระองค์นะพระเจ้าค่ะที่กระทำการเช่นนี้หมิ่นพระเกียรติพระองค์สิ่งนะ ถ้าเป็นแผ่นดินก็กระหม่อมสั่งกุดหัวไปแล้วอ๋อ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 หรือว่าน้องพระองค์จะได้รับกรรมสิทธิ์พิเศษกว่าคนอื่นๆ
เสด็จพี่เสด็จพี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเพคะเรื่องอะไรที่ไม่สมควรพูดก็ไม่ต้องพูด
จะพูดดีไหมน้องหญิง
เอาไม่เอาเชื่อ
มึงหยุดวาจาของมึงอย่างนี้
ก็ก็กระหม่อมไม่อยากจะพูดเลย
สิ่งที่กูพูดไปที่กูทำไป กูทำไปด้วยความถูกต้อง คำพูดวาจาของมึงอย่าคิด มาเยาะเย้ยและยุยงเสด็จพี่ของกู
ทำไมเหรอพระเจ้าค่ะ
กูบอกให้มึงหยุดเดี๋ยวนี้
เจ้าจะพูด
กูบอกให้มึงหยุด
มีปัญหาวะจะพูดอ่ะ
กูบอกให้มึงหยุด
จะพูดโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย กล้าเหรอ
ยุแยงตะแคงรั่วครับ
เสด็จพี่ ไอ้สุรสิงห์เปล่งวาจาเยี่ยงนี้ก็เราหม่อมคิดว่ามันไม่เหมาะไม่ควร เหตุไฉนใหญ่เล่าสองครั้งสองคราเสด็จพี่ถึงตบหน้าก้าวหม่อมพะยะค่ะ
เหตุผล เจ้าเป็นเพียงทหาร ทำการเช่นนี้ มันใช่วิสาสะมากเกินไป นี่ข้าเป็นประมุขของพม่าเหนือ แล้วนี่คืออัครมหาราณีเทียบพระพี่ ถึงจะได้ชื่อว่าเป็นน้อย แต่ข้าก็รักเสมอ ด้วยสุภาวดี
เสด็จพี่เพคะ
พี่เมียพระเจ้าค่ะพี่เมีย
ถ้าหากว่าหม่อมฉันสองคนกับเสด็จพี่อยู่เมืองนี้แล้วมันมีปัญหามากนักงั้นเราสองคนก็กลับบ้านเกิดเมืองนอนเราเถอะเสด็จ
โถน้องพี่ครับ
โทษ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่คุณอุ้ย
พี่ไม่ต้องอยู่ก็ได้ ฉันไม่อยู่ก็ได้
จะกลับยังไงเล่าเออ
เมียกูตอแหลได้ใจไหม
กลับไม่กลับเปล่าเอาไอ้นั่นไปด้วยอุ้ย
อะไรพระเจ้าค่ะ
เอาดวงใจไปด้วยเนี่ย
เด็กพี่ถ้าไม่อยาก
พี่ขาดเธอไม่ได้พี่ขาดเธอไม่ได้
พี่ก็ต้องจัด
มาจุ๊บที่หนึ่งมาจุ๊บที่ เอาล่ะ ในเมื่อการครั้งนี้เจ้าทำเกินกว่าเหตุ เพื่อเป็นการสั่งสอน จงฟังคำข้า องค์มหาราชา ภายในวันนี้ก่อนตะวันตกดิน ข้าวไม่ให้กิน แผ่นดินไม่ให้เหยียบ หากกูยังเห็นมึงยังลอยหน้าอยู่แล้วก็ อย่าว่ากูร้ายนะ โทสานุโทษของมึงครั้งนี้ ประหารชีวิต
พระองค์เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ มึงจำไว้เสือสองตัวมันอยู่ถ้ำเดียวไม่ได้หรอกเว้ยไปตายไปทุย